พี่น้อง สูตรที่รักษาโรคราดำราสีชมพู เปลือกเน่ารากเน่านะไอ้พวกเน่าเน่าอะไรแหละนะ ไปซื้อแกลลอนขนาดสิบลิตรนี่มา อันดับแรกเจ๊อ้วน เอาหัวเชื้อ อี เอ็ม เทเปิดฝา อ่าอ่าเทนี่นี่หัวเชื้อ อี เอ็ม หนึ่งลิตรเอาออกไปพอต่อไปลุงเหล้าขาวสองขวดเอามาเทใส่ เหล้าขาวสองขวดซื้อเอาอ่าเทใส่หมดอ่าต่อไปเอากากน้ำตาลหนึ่งลิตรไม่ต้องเปิดครับแกล้งเทเทใส่ ต่อไปเอาไอ้น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชู
เออน้ำส้มสายชูสองขวดสองขวดใหญ่เอาเท พอเทปุ๊บนะพอเทปุ๊บปิดฝา ปิดฝา ปิดฝาตัวเนี้ยเขย่าให้เข้ากันเขย่าเข้ากันพอมันเข้ากันแล้วนะเติมน้ำอีกหกลิตร น้ำสะอาดเขานี่ ทิ้งเอาไว้ สิบห้าวัน พอครบสิบห้ามื้อ เอาไอ้นี่น้ำหมักนี่หนึ่งลิตรผสมน้ำยี่สิบลิตรฉีดพ่นพวกเปลือกเน่ารากเน่าราดำราสีฟูหาย พ่นประมาณสามครั้ง ห่างกันห้าวันต่อครั้งก็ได้หาย
ห้าวันต่อครั้ง
ข้อเสียคือมันถูก คนแล้วบ่เชื่ออ้าวสวัสดีครับ นี่สูตร